คนงามพี่เลออันนี้ เออ คนงามพี่เลออันนี้
จ้า
ผู้พี่น้อง ผู้สามโตผู้พี่น้อง ปลาขาว โอ้ ปลาขาวพี่น้อง พี่น้อง
นานๆ ทีค่ะ
นานๆ เจอเนาะ ดีกว่าไม่เจอได จอบเอาเนาะ
จ้า
โอ้โห ปลา จอบมาเพิ่น ผู้ ปลากะลีนี่เนาะ ผู้ลักกะเท ผู้ ผู้พี่น้อง ผู้เพิ่นลัก ผู้ปลดออกทางข้างพี่น้อง ปลดออกทางข้าง ดีกันครับ เข้า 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 โอ้ ทางข้าง โอ้ย ลุ้นเป็นลุ้นพี่น้องเอ้ย ลุ้นปลาผู้ เพิ่นแล่นขึ้น แล่นขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแล่นขึ้น แล่นขึ้นอยู่ หม่องนั่งคักขนาดเนาะ
ค่ะ มันบ่อันนั้น
โลเคชั่นดี โลเคชั่นดี หม่องนั่งตึกปลาคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องตัวเรื่องพี่น้อง ปลาพี่เหรอ
ปลาขาว
ปลาขาวครับพี่น้องเอ้ย ปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง ได้ปลาขาวพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ปลาขาวเลยพี่น้อง โอ้ ตึงเอา ตึงเอา เต็ม ตามเอา ตามเอาพี่น้อง ได้เลยพี่น้อง ปลาขาว พี่น้อง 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 ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ได้ปลาขาวพี่น้อง พี่น้อง โอ้ ปลาขาว โอ้ย มันปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ได้ปลาขาว โอ้ ผู้พี่น้องเพิ่นได้หลายก็ได้ ผู้เพิ่นได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นได้หลายแล้วพี่น้อง ได้การ มันกำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาพี่น้อง จ้อมเอา จ้อมเอา อุ้ย โทษ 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 ปลาคอล็อกพี่น้อง ปลาคอล็อก ปลาคอล็อกพี่น้อง ปลาคอล็อก โอ้ย มาแล้ว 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 ปลาคอล็อกพี่น้อง โอ้ ปลาคอล็อกพี่น้องเอ้ย จ้อมปลาคอล็อก ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว โอ้ ได้แต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาขาวพี่น้อง จอบเอาเลยพี่น้องเอ้ย ยกทันกะทันเลยพี่น้องเอ้ย คันยกทันกะทัน คันยกบ่ทันมากะลุย ลุยปุ๊ด ปลาขาว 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 ปลาขาวลงแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาขาวลงแล้ว สองโต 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 ปลาขาว ปลาขาวสองโตพี่น้อง เพิ่นมาแล้ว เพิ่นเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเริ่มมาแล้ว เลาะมาสู่ เลาะมาสู่ ลุ้น ลุ้น ลุ้นพี่น้อง มาแล้ว สองโต สองโต ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวสองโตพี่น้อง ปลากระเดิดนี่ ปลากระเดิดกับปลาขาว สองโตพี่น้องเอ้ย สองโตพี่น้อง จอบปลาครับพี่น้อง จอบปลา จอบปลาครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง จอบปลา พี่น้อง จอบปลา จอบปลา ตึกจะรุ่งครับพี่น้องเฮ้ย ตึกจะรุ่งจอบปลาครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาเบิ่งป้าป้าเพิ่นจอบปลา <laughs> เบิ่งป้าๆ เพิ่นจอบปลา น้ำก็ยังแห้งอยู่ครับพี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังแห้งอยู่ มาเบิ่งป้าๆ เพิ่นจอบปลาแล้วครับเด้อ เพิ่นกำลังจอบปลาเข้าจะลงเพิ่นนะครับ ปลาซิวปลาลานเนาะเอ้ยเนาะ มุ้งปลาเข็งก็ดี เล่นน้ำบุ้งบังบุ้งบังอยู่พุ้น เบิ่งแน่พุ้น โอ้ มันพวกปลาซิวพุ้น พุ้นไป พุ้นไป พุ้นไปเข้าจะลงปลาพุ้นเด้อ พุ้น พุ้น ปลาเพิ่นเล่นน้ำพุ้นพี่น้อง โอ้ ปลาเล่นน้ำขนาดนี้พี่น้องเอ้ย บลุมลงน้ำแล้วพอแล้วเนาะ สู้ผู้ปลาเข็ง พี่น้อง ลูกผู้ปลาเข็งเพิ่นเล่นน้ำพุ้น โอ้ย ปลาเข็งเพิ่นเล่นน้ำ โอ้ ผู้ โอ้ ปลาเล่นน้ำขนาดพี่น้อง ผู้ ปลาตัวปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งเพิ่นเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ผู้ นู่นนี่ นู่นนี่ปลานี่ ผู้ ผู้ อ๋อ ผู้ มาแล้ว ผู้ ผู้ โอ้ย ไปเข้าจะลงเมฆผู้เด้อ อย่ามาพี่ ผู้ เล่นน้ำตุ่มตำตุ่มตำอยู่พี่น้อง โอ้ ไปเข้าจะลงเมฆผู้เด้อ อย่ามาพี่เด้อ เข้าจะลงเมฆผู้ ได้ปลาพี่เหรอ โอ้ มีได้เนาะ มันมีข้าวเพิ่นมาเล่นอยู่ฝั่งพี้ เพิ่นมาเล่นอยู่ฝั่งพี้ เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่พี้ นี่แน่ผู้ ผู้เก่งผู้เล่นน้ำผู้ โอ้ย จอนเด้ ผู้ เพิ่นม่วนพี่น้องเอ้ย เพิ่นม่วนแต่เพิ่นเล่นน้ำ ผู้ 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 ปลา ขึ้นมีไปมงคลมาเที่ยวพงพี่ <laughs> โอ้ย ไปมองเมฆพู้น ไปมองเมฆพู้น ไปมองเมฆพู้นเด้อ นี่พู้น แมงปอก็เล่น เล่นจีบกันครับผม แมงปอมันล้อคลื่นนะครับผม อันนี้ปลา ปลาน้อย ปลาหางแดง ปลาหางแดงครับพี่น้องเอ้ย ปลาหางแดง ขอบคุณครับ ผู้ พี่น้อง ผู้ ฝูงปลา ผู้ พี่น้อง ผู้ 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 โอ้ ผู้ ปลา ผู้ ผู้ โอ้โห เพิ่นเล่นน้ำ ในกลางเพิ่นเล่นน้ำพุ้น เพิ่นก็เล่นน้ำหม่องนี้คือว่า คือบ่ไปเล่นหม่อง โอ้ ธัมโมสังโฆ ธัมโมสังโฆ ในป่าครับพี่น้อง โอ้ ป่าพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผมปลา อันนี้ก็รอยกอยู่ครับพี่น้อง รอยกอยู่ครับ เมฆเพิ่นกำลังจอบเบิ่งปลาครับพี่น้อง เพิ่นกำลังจอบเบิ่งปลา อันนี้ก็จะลงอีกด่างหนึ่งเด้อครับเด้อ ผู้มื้อนี้ผู้ปลา โอ้ หลายแท้ ปลาเล่นน้ำผู้พี่น้อง ปลาเล่นน้ำ พู้น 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 ปลาเป็นร้อยๆ โอ้ ปลาเล่นน้ำพี่น้อง โอ้โห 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 โอ้ ปลาเล่นน้ำขนาดพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ปลาพุ่น พุ่น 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 ปลาพุ่นโดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำ พุ่น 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 โดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่พี่น้อง สิลงอีกด่างหนึ่งเด้เนาะ มาเอามองนี่ <laughs> เนาะ เออ ผมได้จะลงอีกด่างหนึ่ง มาเสิร์ฟมองนี้เกิดขึ้นหลังคาอยู่ เออ หั้นเด้พี่น้อง ผมมองนี้ยังคนมาเล่นน้ำดีใช่ไหม โอ้ โอ้ ปลาเล่นน้ำดีขนาดเลย โอ้ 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 หลายขนาดพี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้นไปทางพุ้น แล้วคือมาแต่มาทางพี้ โอ้ บุ่มลงไปแล้วเหรอเบ้อ เข้านี่แม่ เข้าเฮือเมะนี่แม่เนาะ เข้าเฮือเมะนี่แม่เนาะ อู้หู ปลาคาล็อก ปลาคาล็อกตัวบักขี้เหยื่อพู้น ปลาคาล็อก ปลาคาล็อกพู้นพี่น้อง พู้น พู้นปลาพู้น โอ้ เห็นไหมพู้นปลาพู้นพี่น้องพู้น อย่ากลิ้งลงด้วยสู คนเป๊ะก็ย่านแต่โทรศัพท์อย่าเป๊ะ มึงลูกพี่น้องพู้นปลาพู้น พู้น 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 พู้นพี่น้องพู้น พู้น หลายแล้วพี่น้องเอ้ย มองนี่ปลาหลายพู้น ถ้าเฮาย้ายมานี้เพิ่นไปพุ้นเนาะ มันก็ฉลาดพอมัน มันก็ฉลาดพอมันปลาเลย นี่กำลังจอบปลาครับพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังจอบปลา เพิ่นกำลังจอบปลา เขาจะลง โอ้ มึงแน่พู้น ตุ้มตอม ตุ้มตอม ตุ้มตอมอยู่ พู้น มึงแน่พู้น หลายแท้มองนี่ฮะ มองเพิ่นเล่นน้ำอยู่นะ เพิ่นเล่นน้ำเดือดร้อนอยู่ฮะ โอ้ โอ้ย ปวดเพิ่น ปวดเพิ่นแล้ว โอ้ ตุ้มตอม ตุ้มตอมอยู่ รอดหมดอันนี้เนาะ รอดหมด โอ้ เอาข้ามมาคือ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย น้ำมันก็ไหลแฮงๆ พี่น้อง บ่รู้ผู้ปลาเพิ่นรู้มากผู้ นี่นะผู้ ฟังปลาเข็งปลากระเดิดผู้พี่น้อง อู้ เพิ่นดินน้ำผู้ ผู้ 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 คือบ่ได้ย่านควายเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นก็มีไปทางนี้พุ้น ไปพุ้น ไปทางนี้พุ้น ไปสิ เออ ไปพุ้นมากเลยพี่ ผู้ นี่ ผู้ ฝูงปลากระ ฝูงปลา ฝูงปลา ฝูงปลาเข็งนะพี่น้อง อุ้ย โดดเนาะ โอ้ เสียดาย มันโดดมาพี้ โดดมาเสิร์ฟค่อย <laughs> โอ้ย มันโดดมาเสิร์ฟค่อยพี้ โอ้ เสียดายเด้ มันโดดมาเสิร์ฟค่อย เฮ้ย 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 ปลา ปลาเข็ง ปลาเข็ง พี่น้อง พี่น้อง ปลาเข็ง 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 พี่น้อง ปลาเข็ง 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 ปลาเข็งเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย นั่น ดี ค่อยมานั่งอยู่หม่องนี้ เพิ่นตื่นไปทางอื่น เพิ่นตื่นไปทางอื่นแล้ว ไปเด้อสิโตเด้อ ไปพู้ ไปพู้ อย่ามาหลายเถาะ มึงไงพู้ โอ้ย ปวดแล้ว ไปทางนี้พู้ ไปทางนี้พู้ อย่ามาทางนี้พู้ ไปเด้อ เข้าหน่อยแม่ ลุหมด มีแต่ปลาซิว มีแต่ปลาซิว ที่ตาลุหมด โอ้ย ไปเด้อ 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 อย่ามาทางนี้เด้อ โอ้โห ครับ ดูฝูงปลาครับท่านผู้ชม ฝูงปลาครับผม โดดตุ้มผู้ปลาโดดผู้พี่น้อง ปลาโดดผู้ หมุนผู้ฝูงปลา นี่ครับ เต็มเลยครับ นี่ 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 นี่ฝูงปลานี่พี่น้อง นี่ น้องนี่ฝูงปลานี่ โอ้ มันเล่นน้ำครับ มันจะขึ้นท่อ มันจะขึ้นท่อครับท่านผู้ชมครับ มันจะขึ้นท่อครับ เนี่ยครับปลา มันจะขึ้นท่อครับ มันกำลังเล่นน้ำอยู่ครับผม มันร้อนน้ำนะครับผม มันขึ้นท่อนะครับ เขาอยากขึ้นท่อนะครับ นี่ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเข้าจะลงพุ้นเด้อ มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ ไปเข้าจะลงพุ้นเด้อ ปลาครับ ปลา ปลาครับ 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 ปลาครับท่านผู้ชม ปลาครับ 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 เนี่ยครับผม ปลา โอ้โห มีหมดนะครับ ทั้งปลาหมอ ปลากระดี่ ปลาหลด ปลาคอล็อก ปลากั้ง ปลาค้อ ปลาซิวจะเยอะที่สุด ปลาหางแดงนะครับท่านผู้ชม เขาเล่นน้ำนะครับผม เล่นน้ำเยอะมากเลย เป็นฝูงนะครับผม เป็นฝูงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูครับ เขาจะขึ้นตรงนี้นะครับ เขาจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เขาจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับผม น้ำก็ไหลแรงอยู่นะครับผม อันนี้ขนาดทางเขื่อนไม่ปล่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ โอ้ ดูปลามา ดูปลามาครับ ดูปลามาครับผม โอ้ ดูปลาครับ โอ้ ปลาครับผม ไปเลย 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 มาพี่ ไปเลย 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 โอ้ย คือพยานนี่แน่เนาะ เลอะหมด ได้แต่ปลาซิว โอ้ ดูปลากระโดดครับผม ดูปลากระโดดครับ พี่น้อง ดูปลากระโดดนะครับ กระโดดขึ้น ขึ้น ขึ้น กระโดดขึ้น ขึ้น ขึ้น ปลากระโดดพี่น้อง โอ้ย ดูปลาครับ ปลา ดูเล่นน้ำครับ ปลาเล่นน้ำครับผม ดูปลาเล่นน้ำครับผม ไปเด้อ ไปเด้อ อย่ามาพี่เด้อ สู ไปเด้อ ไปเด้อ ครับผม ดูปลาเล่นน้ำ โอ้ ปลาเล่นน้ำครับ โอ้ โอ้ ดูกระโดดครับ กระโดดขึ้นครับผม กระโดดขึ้นครับ โอ้ ดูกระโดดครับ กระโดดขึ้นท่อครับท่านผู้ชม โอ้ กระโดดขึ้นท่อครับ กระโดดขึ้นท่อครับ โอ้ย ปลาอะไรเอ่ย อ้าว รอดครับ ปลากระโดดขึ้นท่อครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ปลาครับ ปลากระโดดขึ้นท่อครับ กระโดดขึ้นนะครับผม กระโดดขึ้นท่อครับ ปลากระโดดครับผม กระโดดเล่นน้ำนะครับผม กระโดดขึ้นนะครับผม นี่ครับ ดูครับ ปลาครับ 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 โอ้ ปลาครับ ปลาครับ โอ้ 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 เอ้า ย้ายมาตรงนี้แล้ว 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 ย้ายมาแล้ว นี่ครับ นี่ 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 ฝูงใหญ่เลย ฝูงใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้ ดูครับ ฝูงใหญ่เลยครับ โอ้ ฝูงใหญ่เลย ฝูงใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ฝูงใหญ่เลย เออ นะ สองโต สองโต ปลาเข็ง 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 ปลาเข็งสองโตพี่น้อง ปลาเข็ง พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งสองโตพี่น้อง ได้ปลาเข็งพี่น้องสองโต ได้อยู่ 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 ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้ปลาเข็งสองโต นี่ไงพูพี่น้อง พูปลาพู โอ้ หมูปลาพู พู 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 ปลานี่นะ เอ้า มีข้าวจะลงนะปลาเนาะ รักกระเท มองนี้ประมาณดีดี น้องพูพี่น้อง พู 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 เล่นน้ำพู โอ้ย พู ผู้ บุมบัมบุมบัมอยู่ ปลาตัวนี้เอิด คนหากินลัก คนหากินลักพี่น้องเอ้ย คนหากินลักตรงนี้ผม โอ้โห หมดแล้ว อันนี้ป้าสงสัยเพิ่นไปกินข้าวมั้งนี่ สงสัยป้าเพิ่นไปกินข้าว โอ้ย เพิ่นน่ะย้ายหม่องบ่ เพิ่นน่ะย้ายหม่องบ่ โอ้ เพิ่นเอาแยงมาตึกบ่ สะดุ้งที่มาตึกบ่ นี่ไงตึกปลาเลยพี่น้อง โอ้ โห ฝูงใหญ่ๆ เลยครับท่านผู้ชม ฝูงใหญ่ๆ เลยครับท่านผู้ชม ฝูงใหญ่ๆ เลยครับ ฝูงใหญ่ๆ เลยครับผม นี่ฝูงใหญ่มากเลยครับ ฝูงใหญ่มากเลยนะครับผู้ชม ฝูงใหญ่มากเลยครับ ฝูงใหญ่มาก ฝูงใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ฝูงใหญ่มากเลยครับผู้ชม ฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่นะครับ ฝูงใหญ่ครับผม ปลาฝูงใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาเล่นน้ำครับผม ผม อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก สามตัวพี่น้อง ปูพี่น้อง ปูปลาขาวสามตัวพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ปูสามตัว ปูสามตัว ปูพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวมาแล้วพี่น้อง พี่น้อง ปลาขาวมาแล้วพี่น้อง ปลาขาวมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาต่อที่มาดูทุ่งนานะครับผม มาดูห้วยที่มาตึกปลากันตอนนั้นนะครับ <laughs> ตอนนั้นพากันตึกปลาหม่องนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นพากันมาตึกปลาหม่องนี้ โอ้ย ตึกปลากันจ้าละวันเลยตอนนั้น อุ้ย นกบิน โอ้ ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะครับพี่น้อง ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับผม น้ำแห้งแล้วครับ ตอนนั้นน้ำขึ้นถึงนี่เลยครับผม ตอนนั้นน้ำขึ้นถึงนี่เลยนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งแล้วครับ เป็นปลาน้ำข้นแล้วครับ เป็นปลาน้ำข้นแล้วครับ เนี่ยครับผม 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 ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ นี่ก็มีปลากันวิ่งอยู่นะครับผม มีปลาวิ่งกันอยู่นะครับ โอ้ ปลากันยังวิ่งกันให้สลอนเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาก็ยังวิ่งกันอยู่ครับผม ยังวิ่งกันสลอนเลยนะครับ ปลานะครับ วิ่งกันสลั่นเลย มาดูทุ่งนานะครับ โอ้ อันนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วก็มีหญ้าดอกเหลืองๆ นี้ออกแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม หญ้าดอกเหลืองๆ นี้ออกแล้วครับผม ข้าวถี่มากเลยนะครับท่านผู้ชม ข้าวถี่มากเลยนะครับ ดูครับ กำลังออกรวงครับผม กำลังออกรวงครับท่านผู้ชม โอ้โห ทั้งหญ้าทั้งข้าวพอๆ กันเลยครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะครับ พอๆ กันเลยนะครับผม ดูครับผม ทั้งหญ้าทั้งข้าวออกรวงกันครับ พอๆ กันเลยนะครับ โอ้ย สวยงามมากท่านผู้ชม โอ้ย สวยงามจริงๆ ครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยครับ โอ้โห สวยงาม งามนี่คือดอกเหลืองๆ นะครับ ข้าวไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ข้าวกำลังออกนะครับผม เนี่ยครับ สวยครับผม ดอกเหลืองๆ นั่นสวยดีนะครับ ดูครับ แข่งกันออกนะครับผม แข่งกันออกนะครับท่านผู้ชม แข่งกันออกครับผม เนี่ยครับ เขาก็จะปล่อยน้ำลงตรงนี้นะครับผม ปล่อยน้ำลงตรงนี้นะครับ ปล่อยน้ำลงเนี่ยครับ ข้าวครับ โอ้ ข้าว เขียวขจีเลยครับ เขียวขจี อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ไอ้ตรงนู้นน่ะสวยกว่านี้นะครับ สวยกว่านี้ครับผม ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นสวยกว่านี้อีกนะครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้ นี่นะครับ ปลาก็ยังอยู่นะครับผม ปลาเขาก็ยังแหวกว่ายกันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนหยุด เมื่อคืนฝนตกครับผม เมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตก เนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงามครับผม ตอนเด็กๆ ผมเคยเอาควายมาเลี้ยงแถวๆ นี้ครับ เอาควายมาเลี้ยงนะครับ ตอนเด็กๆ นะครับผม เคยเอาควายมาเลี้ยงนะครับ เคยเอาควายมาเลี้ยง ตอนนี้ไม่มีควายแล้ว น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เนี่ยครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว เขาใส่กบหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับ ดอกไม้ข้างทาง ดอกไม้ข้างทางนะครับ เนี่ยครับผม โอ้ นี่ครับปลาครับผม ปลา ปลาครับ นี่ปลาครับผม ปลาครับผม นี่เป็นปลานะครับ ปลา นี่กระถินครับผม กระถิน โอ้ ข้าว โอ้ ดูครับข้าว ข้าวล้มแล้วก็มีนะ ล้มแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ขึ้นมาเต็มเลย อุ้ย จะไปเจอหญ้าคมปลาบาดนะ หญ้าคมปลาเขาชอบบาดนะครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ โอ้ย อย่าบาดขาข้าพเจ้านะ อย่าบาดขาข้าพเจ้าเด้อ อุ้ย อุ้ย โอ้ ดูข้าวครับท่านผู้ชม โอ้ ข้าว อุ๊ย หญ้าคมปลาเยอะมากเลย หญ้าคมปลาเยอะมาก อุ้ย อุ้ย คันนานี่ค่อนข้างเตี้ยครับ ไม่สูงเหมือนคันอื่นนะครับผม ไม่สูงเหมือนคันอื่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ออกรวงแล้วครับท่านผู้ชม เหมือนข้าวเจ้าครับเนี่ย ลักษณะเหมือนข้าวเจ้านะครับเนี่ย ออกรวงแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่สุกนะครับ ยังไม่เหลืองนะครับ เขาออกรวงกำลังจะเป็นน้ำนมครับ เป็นน้ำนมแล้วก็จะมีเม็ดข้าวนะครับผม เป็นน้ำนมแล้วก็จะมีเม็ดข้าวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ โอ้ย เต็มไปหมดเลย โอ้ น้ำยังล้นคันอยู่นะครับท่านผู้ชม น้ำยังล้นคันอยู่นะครับ อุ้ย อุ้ย ปลา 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 ปลาครับท่านผู้ชม ปลาครับ ปลาครับ อุ้ย ปลาครับ โอ้ ปลา โอ้ ปลา โอ้ ข้าวขึ้นสูงมากเลยนะ ขึ้นสูงมากเลยนะครับ ขึ้นสูงมากเลย โอ้ ขึ้นสูงมากนะครับท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นสูงมากเลย อันนี้เป็นเม็ดแล้วนะครับเนี่ย เป็นเม็ดแล้วก็มี เป็นน้ำนมก็มีนะครับ เป็นเม็ดก็มี เป็นน้ำนมก็มีครับผม เป็นเม็ดก็มี เป็นน้ำนมก็มีนะครับ อันนี้เป็นข้าวกลางนะครับผม ข้าวกลางข้าวไวต่อแสง เขาจะสุกเร็วมากนะครับ เขาจะสุกเร็ว ข้าวกลางข้าวไวต่อแสงนะครับ เขาจะสุกเร็วมากนะครับ เนี่ยครับ โอ้ย ถี่มากเลยตรงนี้ นะครับ ดูครับ ดูครับท่านผู้ชม เริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ย เหลืองแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นเม็ดแล้วครับ เป็นเม็ดแล้วครับ อันนี้เหลืองแล้วครับ อันนี้เหลืองแล้ว อีกหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ เนี่ย อีกหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับผม โอ้ เนี่ยครับ โอ้ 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 อันนี้เขาเฟื้อยออกมานอกทางนะครับ นอกถนนนะครับ นอกคันนา <laughs> ไม่ใช่ถนน นอกคันนานะครับ นี่ครับ อันนี้เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้วครับผม คิดว่าสัปดาห์หน้า หรืออาจจะ 10 กว่าวัน 15 วันน่าจะเกี่ยวได้แล้วมั้ง คิดว่านะครับ ส่วนนี้กำลังออกครับผม กำลังออกครับผม กำลังออกครับ นี่ก็คือพามาชมทุ่งนานะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม